สวัสดีครับผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยกับร้าน สี่ร้อย Club Thailand ครับ
ครับผมเบนซ์ สี่ร้อย Club Thailand ครับ
วันนี้นะครับก็ยังมากันในแนว touring นะครับนำของดีมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับ
ครับผม
รอบที่แล้วต้องบอกเลยว่าคันสีน้ำเงินเนี่ยสายไหม
ไปไวมาก
วันเดียวออกเลยนะครับเลยจัดกันเข้ามาใหม่ให้กับคุณผู้ชมอีกหนึ่งคันนะครับกับเจ้าคันนี้นะครับเจ้า
ครับ ครับผม
BMW นะครับตัวนี้จะเป็น R หนึ่งพันสองร้อย GS ต้องบอกเลยว่า
ครับ
แต่งมาหลายรายการเหมือนกัน
ใช่ฮะ
คุณผู้ชมหลายๆคนที่เป็นนักสะสมหรือว่าเป็น biker อาจจะเห็นในกล้องเฮ้ยคุณพูดผิดหรือเปล่า
อ่า
นี่มัน Gsa ชัดๆอ่ะบอกเลยแล้วกัน
นั่นแหละฮะ ครับผม
รถคันนี้นะครับเจ้าของเก่านะครับเขาแต่งให้เป็น Gsa
ใช่ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเปลี่ยนโฉมไปเลยถ้าเกิดใครไม่รู้จริงไม่ได้เช็คเลขไม่ได้เช็คอะไรจริงๆจะไม่รู้เลยว่าเขาคือ
จะนึกว่าเป็น Gsa
R หนึ่งพันสองร้อย GS
ครับ
นะครับรถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบห้า นะครับจดทะเบียนในปี สองพันสิบหก และต้องบอกกับคุณผู้ชมอีกหนึ่งอย่างหนึ่งว่าฟรีดาวน์ฟรีจัด
ครับผม
เหลือตังค์กลับบ้านอีกบานน่ะบอกเลยถ้าเกิดจะเอายอดนั้นนะฮะ
ใช่ฮะ ครับผม
สภาพมันเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่าครับ
มาแล้วฮะคุณผู้ชมฮะใครนะที่พลาดคันนี้แล้วนะวันนี้จัดมาให้อีกหนึ่งคันนะฮะกับเจ้า
ครับ
อาร์ หนึ่งพันสองร้อย คันนี้นะคุณผู้ชมครับขออนุญาตนะฮะให้ดูตั้งแต่ข้างหน้าเลยดีกว่า
ครับ ชิ้นแรกเลยนะชิว smoke นะ
อ่า
ก็สำหรับ คุณผู้ชมบางคนที่ไม่ชอบชิวใสนะเพราะใช้เป็นชิว smoke เงี้ยบางทีแบบขับรถต่างจังหวัดไกลๆแล้วแบบล้าตาจริงๆก้มหลังชิวเนี่ยก็ช่วยตัดแสงได้นะหรืออีกหน่อยกรณีหนึ่งก็คือมันสามารถทำให้รถมันดูเข้มดูดุดันมากขึ้นด้วยนะครับ
อ่า ใช่ฮะ ครับผม
การ์ดไฟหน้านี่มาสองชั้นเลยนะครับผมเป็นการ์ดที่เป็นตะแกรงอยู่ด้านหน้าด้วยแล้วมีอะคริลิกใสกันให้อีกก็สามารถกันตัวไฟหน้าที่เป็น แอล อี ดี ของเขาได้อย่างดีเลยนะทำให้ไฟ
ใช่ครับ
แอล อี ดี ของเขานี่ไม่โดนหินดีดนะครับผมตัวปากนกตัวด้านหน้าที่เห็นที่สีส้มนี่คือเจ้าของเขาทำสีมานะก็คือเขาทำมาด้วยความชื่นชอบแบบสีจุจาดอะเพราะว่ารถที่บ้านเขาบางคันก็เขียวปัดเลย
ครับ อ่า ใช่ฮะ
คันนี้ก็มาแบบแนวส้มสว่างเลยนะครับผม
ใช่ฮะ
ชิ้นของแต่งอีกหนึ่งชิ้นนี่ก็ตรงนี้จะเป็นสำหรับคุณผู้ชมสายเดินทาง
ตัวยึด กล้อง GoPro อะไรพวกนี้
วาง GoPro เข้าไปหรือว่าเดี๋ยวนี้ก็เป็นกล้องสามหกศูนย์อะไรก็วางก็ไม่ได้นะครับผมนี่แข็งแรงนะครับผมเวลาขับนี่ภาพไม่สั่นนะ
ครับ
ไล่ลงมาพี่ก๊อฟนี่มีไฟสปอตไลท์สีเหลืองมาให้ด้วยนะ
มา โอ้โห
เดี๋ยวเปิดให้ดูดีกว่าว่าใช้งานได้ไหมอ่าสักครู่นะครับ
มาฮะดูฮะนี่แค่เฉพาะชุดหน้านะฮะยังไล่กันไม่หมดเลยของแต่งนะ
นี่นะ นี่เดี๋ยวจะกดเข้าไปดูด้วยนี่นี่ฮะมันสามารถเป็นไฟ strobe ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็อีกชุดหนึ่งเปิดออกมานี่ก็จะติดเป็นสีขาวนะครับผมก็
สปอตไลท์ ใช่ครับ
มีเหลืองไว้ตัดหมอกมีสีขาวไว้ช่วยส่องทางให้สว่างนะครับผมก็สำหรับสายเดินทางมีอเนกมีประโยชน์อเนกประสงค์แน่นอนนะครับแล้วก็
ครับโอ้โห
ตัวล้ออันนี้ก็คือล้อนี่เขาของเขาแต่งมาด้วยนะปกติล้อรุ่นนี้มันจะเป็นสีเงินใช่ไหมหรือในบางคันก็เป็นสีดำแล้วแต่สีของตัวรถนะครับผมคันนี้ได้เป็นล้อสีทองมาเลยนะครับผมก็ดูดีดูโดดเด่นมากๆครับ
ใช่ฮะ ครับ อ่า ใช่ฮะถึงบอกคุณผู้ชมไงฮะว่าเจ้าของเก่านี่นะทุ่มแรงทุ่มใจนะฮะแต่งคันนี้นะคุณผู้ชมครับของแต่งเยอะมากนะสีสันนะฮะก็สวยงามก็จะมีตำหนิบ้างตามการใช้งานนะของของรถเอ่อ adventure
ใช่ครับ ใช่ครับผม แนว adventure ใช่เพราะว่า adventure บางทีเข้าป่าเข้าเขามีเนินมีหินมีดีดอะไรบ้างก็อาจจะมีร่องรอยบ้างนะครับผมแต่ก็ไม่น่าเกลียดนะสำหรับรถ
เล็กๆน้อยๆครับ ใช่ครับผม
adventure นะครับผม
อ่าครับผม
นี่ดูการ์ดแฮนด์แต่งเขานะนี่ใสๆสวยงามครับผมสำหรับสำหรับการ์ดแฮนด์เขาสวยเลยแล้วก็ที่บอกว่าคันนี้แต่งเป็น Gsa เลยก็นี่ถังน้ำมันนะครับผมเป็นถังของเจ้า Gsa เขานะ
ครับ เป็นไง ใหญ่เลย
พอเป็นถัง Gsa เนี่ยเขาต้องมาคู่กับ crash bar ที่เป็นของ Gsa ด้วยครับผมก็นี่ครับตรงของเขามาเลยแล้วก็สปอตไลท์นี้ก็เป็นของ
โอ้โห
Gsa เช่นกันนะครับผม
ใช่ฮะ
การ์ดตัว crash bar ด้านล่างนี่นะครับผมก็อย่างถือว่าสภาพสวยงามนะมีร่องรอยบ้างนะครับผมแต่ว่าไม่น่าเกลียดนะครับตัวฝาเครื่องนี่ก็สภาพสวยอยู่นะไม่ได้โดนตรงฝาเครื่องนะเพราะว่าเขามีตัว crash bar ช่วยรับไว้นะครับแล้วก็มีด้านล่างนี่ตัวการ์ดใต้ท้องเครื่องก็ยังอยู่ครบนะครับ
ใช่ฮะ กันแคลงให้ด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับส่วนตรงกลางฮะตรงนี้ก็จะเป็นนะฮะคาร์บอนนะฮะแล้วก็มี
ใช่แล้ว ใช่
กาดอะไรกันกระปุกน้ำมันเบรก ทุกอย่างนะฮะเตรียมเขาเรียกว่าจัดเต็มมาให้คุณผู้ชมเลย
ใช่แล้วครับผมนี่ก็ด้านข้างนี้ก็คือคันนี้ใส่ได้เป็นปี๊บปกติแล้วต้องมาเท้าความก่อนว่าปกติแล้ว จี เอส ธรรมดาแล้วกันเขาจะไม่ได้ปี๊บมาจากศูนย์ใช่ไหม
อ่า ใช่ครับ
คันนี้เขาใส่ปี๊บเป็นตัวของ Gsa มาเลยซึ่งปี๊บข้างซ้ายขวานะ
ใช่ ครับ
จะได้เป็นปี๊บแท้โรงงานของ BMW เลยซึ่งก็ใช้กุญแจดอกเดียวในการไขได้เช่นกันนะครับอ่านี่ไขให้ดูกันเลยหมุนออกมานี่ปุ๊บยกออก
เท่านั้นเอง
ยกออกแล้วก็สไลด์ออกนะครับแป๊บนึงนะ นี่สไลด์ออกมาได้เลยโดยการที่ผมใช้กุญแจเห็นไหมที่ดอกนี้ที่
ดอกเดียวทั้งคัน
ทั้งคันที่ผมสตาร์ทรถเมื่อสักครู่นี้สามารถใช้ดอกนี้ไขได้ทั้งคันเลยนะครับแม้กระทั่งกล่องหลังเนี่ยที่เขาใส่เพิ่มมาอันนี้ต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ของเจ้า จี เอส เอ ดี วี
ใช่ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าแบรนด์ จี เอส เอ ดี วี เนี่ยมันเป็นแบรนด์กล่องหลังที่ได้มาตรฐานเลยนะ
อ่ะ
แล้วก็ยังคงสามารถใช้ดอกเดียวกันได้ด้วย
ครับผม
นี่ไขดูเลย
มา
นี่เห็นไหมดอกเดียวทั้งคันใช้ได้เหมือนกันนะครับ
ใช่ฮะ มาฝั่งนี้นี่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 คุณเห็นไหมเท่านั้นยังไม่พอกล่องเก็บเอกสารคุณดูโอ้โห
มา อ่ะ แค่แกะของแต่งก็เหนื่อยเลย
เขาเขาเรียกว่าตัว rare item เลยนะตัวนี้นะกล่องเก็บเอกสารนะคุณผู้ชมครับผม
ใช่อ่ะครับผม อ่าแกะออกมานี่ข้างในก็คือสภาพเอกสารเขาเห็นไหมนี่แห้งนี่รถเราเพิ่งล้างไว้เห็นไหมเอกสารไม่มีเปียกเลยนะกล่องเก็บเอกสารนี้ก็ยังใช้งานได้ปกติ
ใช่ครับผม ใช่ฮะปี๊บ
กันน้ำได้อยู่นะครับ
ส่วนปี๊บฝั่งด้านนี้ก็เช่นกันนะฮะสามารถถอดออกได้ด้วยกุญแจดอกเดียวเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมครับผม
ใช่แล้วครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดอันนี้ก่อนนะ
ก็สภาพก็สวยงามมากจะมีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวจะลองถอดให้ดูนะคุณผู้ชมครับผมว่ามันถอดง่ายจริงหรือเปล่านะฮะมา
ใช่ครับผมโดยดอกเดียวเหมือนเดิม
ดอกเดียวเท่านั้น
ใช่แล้วครับผมอ่าไขเข้าไปตรงนี้เลยหมุนปุ๊บดันออกสไลด์ออกมา เดี๋ยวสักครู่นะครับนี่สไลด์ออกมาก็โดยการที่ใช้เป็นดอกเดียวเช่นกันนะครับผมนี่
ครับ คือต้องบอกว่าสำหรับขับในเมืองละกันนะฮะคุณผู้ชมครับบางคนอาจจะไม่ถนัดนะฮะเพราะว่ารถเขาใหญ่นะฮะอาจจะถอดกระเป๋าออกก็ถอดง่ายๆแค่นี้เอง
ใช่แล้ว ใช่ ใช่ครับหรือในบางกรณีนะผู้คนบางคนแบบผู้ชมบางคนไปเที่ยวแล้วใช่ไหมถึงที่พักแล้วไปขับเล่นกินลมชมวิวในเมืองอะไรอย่างงี้ก็ถอดออกไปขี่เล่นต่อได้สบายๆเลยครับผม
อืม อืม อืมเพื่อให้ จะได้ขับพริ้วๆหน่อย
ใช่ครับผมนี่ส่วนตัวบอกเขานี่นะสภาพก็ยังถือว่าสวยงามนะผมหนังได้ไม่มีขาดนะครับ
ใช่ฮะตัวถังฝั่งด้านซ้ายก็สวยงามเช่นกันนะคุณผู้ชมครับผมโลโก้โลโก้โดดเด่นนะ
ใช่ครับผมสภาพ crash bar ฝั่งข้างซ้ายก็ยังถือว่าสภาพสวยงามอยู่นะสปอตไลท์ของเขาที่เป็นตัวของ Gsa ก็ยังอยู่นะครับผมแล้วก็สปอตไลท์สีเหลืองที่แต่งเพิ่มขึ้นมาก็อยู่ครบนะครับมาให้ดูระบบของเจ้าคันนี้เขาหน่อยนี่
มา
รอบที่แล้วเราอ่าดูเลขไมล์ก่อนแล้วกัน
ครับ
เดี๋ยวรอมันโหลดที่หน้าจอสักครู่นะครับ ให้มันกระพริบเตือนก่อนนะนี่พวก warning ขึ้นทุกอย่างเตือนขึ้นครบนะครับผมพอเราสตาร์ทติดวิ่งแล้วเนี่ยทุกอย่างก็จะดับหมดเลยก็คือใช้งานได้ปกตินะ
ใช่ฮะ
นี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับกดเปลี่ยนให้
มา
ทิปทิปนี่คันนี้วิ่งมา สามหมื่นสองพัน
สามหมื่นสองพันสองร้อยหกสิบเก้ากิโลนะฮะ
ครับผม
ไม่เยอะนะ
ถือว่าสำหรับ
สำหรับ
touring
ใช่สำหรับ touring ผมบอกเลยว่าไม่เยอะ
ถือว่าไม่เยอะเลยครับผมใช่อ่ะพี่ก๊อฟรอบที่แล้วเนี่ยที่ผมปรับโช้คหลังให้ชมไปใช่ไหม
ใช่ฮะ อ่า
รอบที่แล้วอันอาจจะเห็นไม่ชัด
อืม
รอบนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยว่าที่ผมบอกว่าโช้คหลังเนี่ยเวลาเราปรับโช้คแล้วเนี่ยมันจะมีความสูงความต่ำที่อ่าเปลี่ยนไปตามโดยที่ไม่เกี่ยวกับเบาะตัวนี้นะ
อ่า อ่า
อ่าเดี๋ยวให้ดูนะครับผมนี่ เป็นเพราะว่าโช้คหลังของเขาเนี่ยเป็นไฟฟ้าปรับได้โดยปลายนิ้วมือเท่านั้นนะ
ใช่ครับ เท่านั้นฮะ
ตอนนี้ผมปลายเท้าเพราะตอนนี้ผมปรับแบบสูงสุดเอาไว้เลย
อ่า ครับผม
เดี๋ยวผมจะปรับเป็นตัวเตี้ยให้ดูนะครับนี่สักครู่นะ
อ่า ปรับลงหน่อยนะฮะ
นี่อ่าตอนนี้เตี้ยแล้วสังเกตไหม
อ่าเห็นป่ะ
เห็นไหมเห็นไหม
เห็นป่ะตัวรถลงแล้วนะลงทั้งตัวรถเลยนะฮะ
เห็นไหม นี่มันจะค่อยๆลงค่อยๆลงเห็นไหม
ใช่
นี่สำหรับผมสูงที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดใช่ปะ
ครับ
นี่ผมก็สามารถขับได้เนี่ยไปแบบเกือบปลายเท้านะเกือบเกือบเต็มเท้า
อืม
ซึ่งบอกว่าบอกเลยว่าเวลาขับอย่างเงี้ยสบายมาก
ใช่ฮะ
แล้วจอดติดไฟแดงนะเนี่ยเห็นไหมมันไม่ได้แบบสูงจนแบบผมบัลเล่จนแบบหูขี่ยากบอกเลยว่าไซส์ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบก็
ก็เรียก ขับได้สบาย
สบายๆเลยส่วนคนที่ต่ำตัวอาจจะตัวเตี้ยกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบก็ยังขี่ได้นะถ้ามีทักษะที่ดีนะ
ใช่ อ่า
อ่ะพี่ก๊อฟมาดูต่อที่หน้าจอเรือนไมล์เลยก็อันนี้ตอนนี้ผมเปิดเป็นที่โหมด rain ไว้ใช่ไหมมันก็เปลี่ยนได้นี่เปลี่ยนโดยที่ปลายนิ้วมือเองเป็น rain เป็น road เป็นโหมดของโหมดของเขานะครับ enduro อย่างนี้ใช้งานได้ปกตินะแล้วก็อีกหนึ่ง option เขากดออกมานี่ตัวทิปทิปที่มือนี่
อืม อุ่นมือ
อุ่นมือก็คือตอนนี้จะร้อนจี๋เลยก็
อ่า
ตัวอุ่นมือของเขาเนี่ยใช้งานได้ปกตินะครับแล้วก็ตัวชิลเขาเดี๋ยวเดี๋ยวปิดก่อนเสียงดังแล้วก็ชิลเขานี่เวลาผมบอกเอาขึ้นเห็นไหมก็ใช้งานได้ปกตินะแล้วนี่อยากให้ดูอ่ะอีกอย่างหนึ่งคืออันเนี้ยถ้าคุณผู้ชมไปซื้อ
อ่า บะ
จี พี เอส ของ Garmin ของเจ้า
อืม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 
จี เอสก็สามารถติดได้เลยนะ
ใช่ฮะ
หรือถ้าเราไม่ได้มี จี พี เอส Garmin จริงๆเนี่ยมือถือเสียบเข้าไปก็ได้นี่
มือถือ จบเลย
เห็นปะก็สามารถใช้นำทางได้เช่นกันนะครับแล้วก็
มีขาจับให้เรียบร้อย
อีกหนึ่งอย่างเลยก็คือตรงนี้เป็นตัวชาร์จไฟของเจ้า
ยู เอสบี
ยู เอส บี ของ BMW เขาซึ่งอันนี้มันไม่ได้แถมมาจากโรงงานนะมันต้องซื้อเพิ่ม
อ่าฮะ
เห็นปะคันนี้เขาก็มีติดตั้งมาให้นะครับผมครบถ้วนเลย
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับกับเจ้า BMW นะครับ จี เอส ไอ อาร์ หนึ่งพันสองร้อย GS
อาพันสอง ครับผม
นะครับแต่งเป็น R หนึ่งพันสองร้อย Gsa คันนี้นะครับ
ใช่ฮะ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะครับ Accessory เขามีมาให้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ตำหนิตามการใช้งานมีบ้าง เนื่องจากว่าเป็นรถ Adventure
ใช่
อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ crash bar ตรงนี้ตำหนิที่เขาล้มแปะ ไม่ได้เก็บให้นะ
อ่า
เราให้เห็นเลยว่าเนี่ยมันมีรอยอย่างนี้จริง
ครับ
ๆ
ใช่ฮะ
แต่ไม่โดนเครื่อง
ครับ
ถ้ามีตำหนิตรงนี้ โอ้โห สี่ร้อย Club Thailand มาทั้งทีจัดให้กับคุณผู้ชมในราคาคุ้มค่าและคุ้มสุดๆนั่นก็คือแค่
ครับผม
สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น
โอ้ว้าว
อย่าพูดถึงเรื่องดาวเลยดีกว่า
ใช่ฮะ
ฟรีดาวน์ฟรีจัด
คันนี้ ฟรีจัด
เหลือเงินกลับบ้านอีกเกือบแสน
ใช่
โอเคไหม
โอ้โหเราต้องเรียกได้ว่าจะหาจากไหน
ใช่นะครับ แต่ต้องขอฐานลูกค้าดีๆนะครับ ไม่มีการติดแบ็คลิสต์หรือติดบูโร เดี๋ยวผมดันเคสให้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ สี่ร้อย Club Thailand ครับ
ครับ